เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจของทางโคดี้กักโปแนวรุกทีมชาติฮอลแลนด์ของเรากันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มทีมของเยอร์เกนคล็อปอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสารพัดประโยชน์ของเขาที่สามารถถูกปรับใช้งานได้ในหลากหลายตำแหน่งตั้งแต่แดนหน้ามาถึงกลางสนาม ล่าสุดตัวของกักโปก็ออกมายอมรับว่าการที่เขาถูกใช้งานในหลายบทบาทเช่นนั้นก็มีประโยชน์สำหรับตัวของเขาเองในการพัฒนาฝีเท้าให้กลายมาเป็นนักเตะที่เก่งมากขึ้นกว่าเดิม ผมรู้สึกดีนะกักโปกล่าวกับทางฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อในลีกบ้านเกิด ผมสามารถมองย้อนกลับไปถึงการเตรียมความพร้อมที่ดีและการเริ่มต้นฤดูกาลซึ่งผมได้ลงเล่นในหลากหลายตำแหน่งด้วยกัน แน่นอนที่สุดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีเสมอนั่นคือสิ่งที่ผมคิดแต่ผมก็รู้สึกดีและมีความสุขกับตัวเองที่ลิเวอร์พูลผมเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลและมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมจำเป็นจะต้องคิด ทุกคนที่สโมสรช่วยเหลือผมได้มากรวมถึงทางเวอร์กิลฟันไดที่คอยช่วยเหลือผมอยู่เสมอผมรู้สึกขอบคุณเขาในเรื่องนี้ ในตอนแรกเมื่อคุณต้องลงเล่นในหลายตำแหน่งมันจำเป็นจะต้องมีความพยายามในการทำความคุ้นเคยแต่หลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำให้มันเรียบร้อยโดยเร็วโชว์มันออกมาให้เห็นว่าคุณเป็นนักเตะที่มีความสารพัดประโยชน์เราอยากจะลงสนามเราอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าดังนั้นผมไม่เกี่ยงหรอกว่าจะต้องลงเล่นที่ตรงไหน นายใหญ่ของเรามองว่าผมเป็นตัวรุกแต่ผมก็สามารถนำเกมรุกเหล่านั้นมากระตุ้นในแผงกองกลางได้ด้วยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้เล่นที่ตรงนั้นเราเล่นกันแบบมีมิติเป็นอย่างมากเพื่อที่ว่าเราจะได้มีพื้นที่ว่างในการเปลี่ยนตำแหน่งมันเกิดขึ้นบ่อยอย่างเป็นธรรมชาติและนั่นก็ช่วยให้ผมสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นี่แหละคือสิ่งที่ผมเป็น นอกจากนี้มันยังถูกนำมาปรับใช้กับตัวของผมในสนามด้วยมันสะท้อนให้เห็นว่าผมเป็นนักเตะอย่างไรสำหรับผมแล้วมันสำคัญมากที่จะต้องเป็นนักเตะที่มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนทีมของเราไม่เลิกเสียทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรับ ก่อนหน้านี้บราฮิมาโคนาเต้ปะการังคนสำคัญของทีมเราก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจนพลาดการลงสนามในเกมกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าตามลำดับ ขณะที่ทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าเราน่าจะได้เห็นเขากลับมาลงสนามอีกครั้งหลังช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ แรกเริ่มเดิมทีทัพตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสก็มีแผนจะเรียกใช้งานโคนาเต้ในช่วงทีมชาติหนนี้เหมือนกันแต่ท้ายที่สุดเขาก็ต้องถอนตัวไปเพราะไม่อยากเสี่ยงกับปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม เจ้าตัวได้เดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติแล้วด้วยซ้ำก่อนจะเดินทางกลับมายังสโมสรของเราเพื่อเรียกความฟิตกลับมารอการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาเปิดฉากกันขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรเราก็ได้ระบุอย่างชัดเจนว่ามันมีโอกาสที่ทางโคนาเต้อาจจะหายไม่ทันกลับมาลงสนามช่วยทีมสำหรับการแข่งขันในเกมต่อไป ลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนถิ่นโมรินิวสเตเดียมของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้แม้ว่านั่นจะยังคงเป็นหมุดหมายสำคัญที่สโมสรได้วางเอาไว้สำหรับกรอบเวลาที่ทางโคนาเต้จะคืนสนามอีกครั้งก็ตามที ด้านตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมเองก็กำลังถูกสอบสวนจากกรณีการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อผู้ตัดสินในตอนที่เขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามซึ่งทำให้เขามีโอกาสจะถูกลงโทษแบนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม นั่นทำให้เรามีโอกาสจะได้เห็นการจับคู่ของทางโจโกเมสและโจเอลมาติฟในตำแหน่งคู่ปะกหลังตัวกลางสำหรับเกมนัดต่อไปกับวูฟไปอีกหนึ่งนัด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องที่น่ายินดีสำหรับนักเตะของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันบ้าง เมื่อนิตยสารฟรองฟุตบอลได้ประกาศรายชื่อ สามสิบ นักเตะที่เข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ออกมาแล้วซึ่งผลปรากฏว่าซาลาห์เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากทีมของเราที่ติดโผเข้าชิงรางวัลดังกล่าวกับเขาด้วย เมื่อเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมากับการทำสถิติยิงไปถึง สามสิบ ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงสนาม ห้าสิบเอ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการ นอกจากนี้เขายังได้ต่อยอดผลงานที่ยอดเยี่ยมของตนเองมาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ด้วยที่ซึ่งซาลาห์ก็ทำอีกหนึ่งสถิติให้เกิดขึ้นกับการยิงประตูในสีเสื้อของลิเวอร์พูลรวมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลูกนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับสโมสรของเราจนขึ้นหิ้งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในลำดับที่ห้าแซงหน้าทางสตีเฟนเจอราร์ด ไม่เพียงเท่านั้นหากเรามาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของสถิติภาพกว้างก็จะพบว่านับตั้งแต่ที่ซาลาห์ย้ายมาจาก อาร์ เอส โรม่ามาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นมันไม่มีนักเตะคนไหนเลยของพรีเมียร์ลีกที่สามารถยิงประตูได้มากกว่าเขาซึ่งนั่นก็เป็นการสะท้อนได้ดีที่สุดถึงความสุดยอดของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีและความสำคัญของเขาที่มีต่อสโมสร อย่างไรก็ตามสำหรับตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ก็คือทางเออร์ลิง บราวฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลเนลเมสซี่สตาร์ของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเอง ส่วนซุปเปอร์สตาร์ที่หลุดโผไปอย่างสิ้นเชิงก็ได้แก่ทางคริสเตียโนโรนัลโดที่ไม่ได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้เป็นหนแรกตั้งแต่ปี สองพันสาม หลังจากเขาย้ายไปลงเล่นในซาอุโปริที่ตะวันออกกลาง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทวิเคราะห์ของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกหลังระดับตำนานถึงอนาคตของเขากันบ้าง เมื่ออัลเอติฮัดสโมสรชื่อดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียกำลังมีความพยายามอย่างหนักในการล่าลายเซ็นของเขาและพร้อมจะทุ่มเงินค่าตัวถึงระดับ สองร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ในดีลนี้ อย่างไรก็ตามคาราเกอร์ก็เชื่อมั่นว่าความพยายามดังกล่าวของพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จและเราจะได้เห็นซาลาห์อยู่ช่วยทีมของเราต่อไปอีกอย่างน้อย สิบสอง เดือนด้วยกัน แน่นอนว่าคุณมองเห็นอนาคตที่อาจจะไม่มีโมซาลาห์เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าสัญญาของเขาจะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหนคาราเกอร์กล่าว ในตอนนี้เขาเหลือสัญญาอีกไม่ถึงสองปีแล้วเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวอย่างไรก็ตามผมคิดว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ก็คงจะคิดว่าเขาน่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลมากกว่าที่ทีมจะปล่อยตัวของเขาออกไปในตอนนี้ทั้งนั้นที่เราเพิ่งจะเริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่และไม่มีโอกาสที่จะหาใครเข้ามาแทนที่เขาได้ นอกจากนี้การที่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมมันทำให้คุณมีความหวังถึงการจบท็อปโฟร์ได้ หากถามว่าพวกเขาจะถึงขั้นขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนที่พวกเขาเคยทำได้ในอดีตที่ผ่านมาหรือไม่เรื่องนั้นยังคงต้องติดตามดูกัน แต่ผมคิดว่าทุกคนต่างก็มีมุมมองเหมือนกันว่าในซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลน่าจะได้ค่าตัวที่เหมาะสมสำหรับเขานั่นจะทำให้เรามีซาลาห์เอาไว้ใช้งานในฤดูกาลนี้ทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น จากนั้นในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเราค่อยมาคิดถึงการย้ายทีมของเขาซึ่งจะเป็นตอนที่เรามีความพร้อมในการจะหาใครสักคนที่เหมาะสมเพื่อเข้ามาแทนที่เขาได้ ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เช่นเดียวกัน เมื่อทางเดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมายืนยันแล้วว่าอัลเอติฮัดได้ยอมรับความพ่ายแพ้ในความพยายามเซ็นสัญญากับเขาแล้ว หลังจากลิเวอร์พูลมีการประชุมทีมเมื่อวานนี้ และผลก็ออกมาว่าพวกเขายังคงไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะออกจากสโมสร แม้จะได้รับค่าตัวเป็นสถิติโลกก็ตามที อัลเอติฮัดพร้อมยื่นข้อเสนอสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้เกินกว่า สองร้อย ล้านปอนด์สำหรับโมซาลาห์แต่ลิเวอร์พูลกลับดูไม่สนใจเงินค่าตัวสถิติโลกดังกล่าวเลย ไมค์แม็กกราดของทางเดลี่เทเลกราฟระบุ ในตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะของซาอุโปรลีกเหลือเวลาอยู่อีกแค่เพียงวันเดียวเท่านั้น แหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรอัลอิติฮัดก็ได้แจ้งว่าพวกเขาเชื่อว่ามันน่าจะสายเกินไปแล้วสำหรับการจะปิดดีลให้ทันก่อน deadline ในเวลาสี่ทุ่มคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่น อย่างไรก็ตามด้วยความสนใจของพวกเขาในตัวของซาลาห์พวกเขาจะกลับมาใหม่ในอนาคต หากไม่สามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ